อุ้ยอาหารเต็มโต๊ะเลยอะถามว่าขับจากกรุงเทพมาเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้นี่แหละค่ะบนโต๊ะนี่แหละค่ะเพื่อทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาถามพี่เขานะคะว่าอาหารทั้งหมดนี้เติมได้ไม่อั้นจริงไหมพี่คะอาหารบนโต๊ะทั้งหมดนี้เติมได้ไม่อั้นจริงไหมคะ
จริงค่ะ เติมได้ทุกเมนู
เติมได้ทุกเมนูเลยเหรอคะมาถึงจันทบุรีต้องมากินบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดที่เติมได้ไม่อั้นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่
โอ้โห
ปูตัวใหญ่มาก
ใครชอบบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยและอาหารบนโต๊ะทั้งหมดนี้เติมได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคน
นี่ครับโอ้โหดูยาวไปถึงโน่นเลย
นี่ทั้งหมด7อย่างเลยค่ะทุกคนแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน
นี่ ปูค่ะตัวใหญ่มากแล้วก็ข้างหน้าพี่เต้อะไรเนี่ยเมนูนี้นะคะยำสมุนไพรรัตนบุรีค่ะแล้วอันนี้ค่ะทุกคนจ๋าทอดมันค่ะ
โอ้โหใครชอบกินบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย
ใครชอบกินทอดมันบวกหนึ่งมาให้หน่อย
คอมเมนต์มารัวๆแล้วเมนูนี้อีกเมนูหนึ่งที่แบบดาวชอบมากกุ้งค่ะ
จุ้ง
จุ้ง
จุ้งจุ้ง
จุ้งอันนี้จุ้งมีความรักค่ะ
พี่ๆคนไหนชอบกินกุ้งกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
กุ้งเผา คอมเมนต์มาหน่อยว่าทุกคนชอบกินอะไรระหว่างปูหรือกุ้งเมนูนี้แหละค่ะที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาจันทบุรีหมูชะมวงของเด็ดเลยนะของเด็ดของดังของจันทบุรีเลยนี่
เลย นี่ครับ เดี๋ยวดูนะโอ้โห
น่ากินมาก
ใครชอบกดบวกหนึ่งมาหน่อย
นี่แล้วก็ยังไม่หมดค่ะทุกคนอันนี้เป็นต้มยำปลากระพงค่ะทุกคนร้อนๆเลยหม้อไฟเลยนะคะอุ๊ยอันนี้ชิ้นก็มา
นี่โอ้ยแก่งจองเลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวให้ดาวดูหน่อย
ปลาตัวใหญ่มากอันนี้เป็นปลาทอดนะคะนี่ใครชอบกินคอมเมนต์มาหน่อยหมดหรือยังเหลืออะไรอีกไหมหมดเหลืออะไร มีข้าวสวยด้วย
แล้วก็มีอะไรนะผลไม้
มี ทั้งหมด7อย่างผลไม้อีกหนึ่งค่ะทุกคนที่กินได้ไม่อั้นแล้วก็เติมได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ
แล้วดูเนี่ยเห็นไหมข้างด้านหลังมันจะเป็นวิวภูเขานะ
ใช่
เวลาเรามาทานข้าวที่นี่ก็จะเป็นที่พักที่ตกแต่งสไตล์ล้านนา
นี่ ถ่ายรูปสวยแล้วตรงที่เรานั่งกินข้าวนะเป็นห้องแอร์ค่ะทุกคนไม่รู้สึกร้อนเลยเย็นสบาย
มันจะมีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซน outdoor
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าอาหารบนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยทุกคนชอบกินอะไรคอมเมนต์มาหน่อย
ใครว่าได้เยอะบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะสำหรับดาวนะดาวชอบอันนี้ปูค่ะเล็งไว้แล้วนี่เฮ้
<laughs> โอ้ยตัวเล็กนี่อะไรเนี่ยกุ้งเหรอ
เชอรี่โชว์หน่อยถืออะไรเนี่ยอู้กุ้ง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยปูตัวนี้ขอกินได้ไหม
เอา
อ้าว จองแล้วเหรอคะ ให้พี่ดาวได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่โอเคเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค take สองอ่ะ
เอ
take สอง take สองเอาใหม่
อ
อุ้ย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 ขอกินได้ไหมปูตัวนี้
คือนี่คือไม่รู้เรื่องแล้ว
ขออนุญาตเปิดเลยนะคะปูตัวนี้ค่ะแล้วน้องคิดว่าปูตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
เฮ้ยมาลองชิมเลยดีกว่า
เดี๋ยวมาลองกินเลยค่ะทุกคนปูค่ะไฮไลท์ที่เติมได้ไม่อั้นหยิบอันแรกเลยก็คือปูนี่แหละค่ะ
โอ้ยทำให้ใครหิวต้องขออภัยนะ มา
อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
เป็นยังไง น้ำจิ้มแบบถึงใจไหม
ถึงใจ
อ่า อ่า
ฮะ
เนื้อเป็นไงเด้งดีไหม
เนื้อแน่นมากอุ้ยทำไมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจังเลยอ่ะ มันเข้ากันมากเลยอ่ะ
มันแบบอะไรนะออกเผ็ดเปรี้ยวป่ะ
มันแบบมีความหอมมะนาวด้วยอ่ะ
จะ เออ
เขาใช้มะนาวสดๆเลยค่ะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
นี่ครับใช้มะนาวสดเลยเวลาน้ำจิ้ม
ใช่ อุ้ยเมนูกุ้ง
พี่ดาวบอกพี่ดาวจะลดน้ำหนัก
โอ้ยมาขนาดนี้แล้วจะลดละแก่งใครจะบ้าลดนะคะอาหารเต็มโต๊ะขนาดนี้
เออ <laughs>
พรุ่งนี้ค่อยลด
เออ
นี่มากินกุ้ง
หมูเดี๋ยวหัวมันไหมเนี่ย กุ้งหัวมันไหม
หัวมันยังไงหัวกุ้งลุง
<laughs> เดี๋ยวให้ดูนะ
แล้วก็โรงงานผลิตเราก็ผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะ
นี่ครับ
โรงงานผลิต
โรงงานผลิตกุ้ง
นี่เราจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวมาดูนะ
หุย
โอ้โห
ไม่หิวให้มันรู้ไปสิคะ
ทำใครหิวตอนดึกต้องขออภัยนะครับ
กุ้งยั่วๆจ้ะอย่าลุกไปตักกับข้าวก็พอถ้าอยากตามมาก็ตามมาได้เลยนะ
โอ้โห คำเบิ่ม เป็นยังไงสีน้ำจิ้มซีฟู้ด
กุ้งสดมากใช่
น่าแบบกินมากเลยอ่ะ
คือน้ำจิ้มซีฟู้ดมันอร่อยเวลากินกับซีฟู้ดอ่ะมันเข้ากันมันทำให้รสชาติซีฟู้ดอ่ะแซ่บค่ะทุกคนอร่อยขึ้น
อ่า อ่า ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยอ่ะหม้อไฟเป็นต้มยำปลากระพงมาเพื่อสิ่งนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเวลานี้ที่ดาวชอบมากคือบุฟเฟ่ต์นี่แหละค่ะ
<laughs>
สายบุฟเฟ่ต์ใครสายบุฟเฟ่ต์บ้างคอมเมนต์มาหน่อย
อื้อหือเสียงสดโอ้ยร้อน <laughs> ร้อน
รสชาติต้มยำเขาแซ่บมากเลยอ่ะ
เหรอเฮ้ยอันนี้ลองยังอันนี้ลองยัง
อุ้ยหมูสะม่วง
อ่า
ของดีจันทบุรี
มาจันทบุรีต้องห้ามพลาด
คือผู้ใดมากินถือว่าพลาดใครไม่กินพลาดมากเลย
แก่งก็ยกให้เมนูนี้เหรอ The Best
หุยเมนู the best ของแก่งเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เต็ม10เลยพี่
เต็ม 10เลยเหรอเฮ้ย
เต็ม 10ป้าเขาต้องลองได้แบบนี้
เอา ให้กี่คะแนน
10เพื่อน
10คือกัน
หมูมันนุ่มหมูไม่แข็งเลย
เออ
แล้วน้ำเขาเรียกอะไรน้ำต้มน้ำซุปมันเนี่ยอร่อยมาก
น้ำ ให้10เลย
หมูมันอะไม่แข็งเลยหมูนุ่ม
เฮ้ยอันนี้
อุ้ยร้อนๆเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ปลาทอดอุ้ยเขาทอดร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลย
ใช่ หนูว่าอันนี้น่าจะได้เบิ้ล อร่อยอ่ะ
<laughs>
อันนี้น่าคิดมากนี่ปกติชอบกินแบบพวกสมุนไพรอยู่แล้วนะ
อ่า
คือเมนูนี้น่าจะเป็นแบบเมนูไฮไลท์ของที่นี่เลย
วิลาดเลยเหรอ
ใช่ ราดน้ำยำแบบ
เขาจะมีอะไรข้างในนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ
พวกผักพวกสะระแหน่มะระอันเนี้ย
แล้วก็จะมีปลาหมึกแล้วก็กุ้ง
ใช่เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
signature ของรัตนบุรีน้ำตกพลิ้วเลย
คือทุกคนใครชอบแบบกินอาหารซีฟู้ด
ซีฟีด
<laughs> ใครชอบกินอาหารซีฟู้ดแบบนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อย
โอ้ย
มา
เป็นไงอุ้ยตาวาวเลยอะ
ตองไว้เลยได้ไหมมันอร่อยอะรสชาติเวลาเรากินอะมันได้กลิ่นพวก
สมุนไพร
สมุนไพรแล้วมันเข้ากันกับซีฟู้ดมาก
นี่ดาวลองกินกับไอ้ทอดมันแล้วทอดมันชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ชิ้นใหญ่เนาะ นี่พี่ดาวจะกินไอ้นี่แล้วนะกินไหมเชอรี่กินไหม โอเค
<laughs>
อันนี้เป็นทอดมันปลาดูชิ้นใหญ่มากทุกคน
นี่ชลิดกินแครอทให้ดูเลย
อุ้ย กินแครอทเหรอ
โอ
อุ้ย้เก่งมาก
ชิ้นใหญ่มากเลยทอดมัน
โอ้เด้งๆเลยนะ หืม คืออาหารบนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยสำหรับดาวนะดาวว่ารสชาติอร่อยเลยใช้ได้เลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่รัตนบุรีน้ำตกพลิ้วนะครับ
ก็คือมาพักที่นี่ได้ที่พัก2 วัน 1 คืนฟรีอาหาร2 มื้ออาหารเช้าอาหารเย็นอาหารเย็นเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ ซีฟู๊ดปูกุ้งเติมได้ไม่อั้น
แล้วก็เขาจะมีคูปองให้แลกเครื่องดื่มได้ฟรี
ใช่เดินไปข้างบนก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะ
ใช่ครับใครมาที่จันทบุรีนะก็มากินข้าวที่นี่ได้
ใช่
ก็เป็นร้านอาหาร
คือที่นี่นะคะเป็นทั้งที่พักร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
มีคาเฟ่ครบเลย
มาที่นี่ครบจบเลยบรรยากาศดีและห้องพักของเราสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วย
ใช่ครับใครว่าสวยกดบวกหนึ่งมาหน่อย <laughs> แกงเอาแล้วดาว
โหโคตรชิวอะเสียแก
เสียแกงเราราคาเท่าไหร่ที่พักที่นี่
สำหรับราคานะคะเริ่มต้นคนละ 1,900 บาทค่ะทุกคนสำหรับใครอยากพักห้องติดน้ำตกก็คนละ 2,200 บาทค่ะใครชอบบรรยากาศแบบนี้กด1มารัวๆค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไปให้นะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ติดต่อด้านบนนี้ให้ใครชอบบรรยากาศแบบนี้อยากตามมาได้เลยนะคะทุกคนที่รัตนบุรีน้ำตกพลิ้วจันทบุรีค่ะทุกคนจันทบุรีฟินเวอร์
นี่ครับ